สวัสดีท่านผู้ชมเนาะมื่อนี้ป้าตุ้ยจะพาท่านผู้ชมไปคนเข้าให้ปลาบรถไฟเนาะด้วยรถไถลอยล้ากคือเนาะเนาะเอามาติดตามกันไปขุด๋ยวเข้าคึ้นทางท่านผู้ชม ไม่ใช่กู้ใจเด้อพี่น้องเนาะฮอดเกิดมาต้นแล้วทผู้ชมเอ้ยจักหน่อยสี่ฮอดปากเต้าเนาะเป็นบปากคู่ปากคู่กูน่ะปตะคู่ งามแท่นี่มันต้นงามลายทำเป็นสมเออโอ้มันต้นนี่งามแท้นี่อันนี้เพียงเพียงเจ้าบ่เียงเียงเกคยมันั่นเคือว่าบแมนมุมแบบนี้คือว่าตอนแม่ตัวเพียงคนนี้นะโอ้โ้โอ้โ้โอ้โอ้โ ตัำเลยทำโมัยทำเลยทำเลยโอ้โหโอ้โหโอ้โหเฮ้โอ้ร่ไรไร่ไร่ไร่บเบี้ย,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 ยไปตับป่าตับดงเลยทำโซมอยแม่นคักนี่นะโอ้จนานปลาหัวตะพุ่นปลาห้วตะพุ่บอแม่นตะพุ่น เพื่อทิทได้เข้ากินเนาครับุณชมเนาะความลำบากผมปป่าไปเลยนี่ตัดเลยนี่หายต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 าตาตาาตัตนตายตาตตตโตตต ฮอดคุ้มเลยน้อจานโอ้ฮอดเข้าแล้วทำโชมเลย,มยแม่บริจาคเข้าคนลงมาจะคู่เลยเออขึ้นเอาอยู่พุ่นเลยมาได้ปะน้ำเอดซักปะโอ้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 ทำโชมเลยโอ้โอ้โอโอขับป่าแล้วโอ้ แบกเข่าลงมาแต่ดอยทำไปส้มไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บบอลดงมดละบมอแม่นเอารถข้ามมาพี่เลยข้ามไปได้ทำมาได้ป่ะโอ้ทำส้มเขาเอารถจักรลงมาแต่ภูบนเนี่ยรถจักรรถจักรเส้นพี่สาวนี่เนาะมาคนเข้านี่ เลยลอยเลยลอยเลยจักเล็กเล็กช่างจันเอาลงมาโอ้ยเล็กนึงนี่หมดจักรอบเลยนี่โอ้ทางยาไหลทำช่องไหม ลืมกดถ่ายจานเอ้<ก>ลืมกดถ่าย <laughs> กดยึดได้เลลืมกดถ่ายก็ถ่ายไปเลยข้ามาเราเห็นจานตั้มกระตอก,กจายเลยวะเดี๋ยวทำผสมเรียบร้อยใด่ยคนเข้าตำกระตอก่อนเรียบร้อยเลยเลื่อยกระต <laughs> อก รถกระจี <caval> นี่คือกระจรถใหญ่พี่น้องใหญ่พ่อว่าจำเฮาแกงรถนี่ฮอบุจอมเป็นต้องแก่งลายสองฮอบเครื่องพ่อนี่นี่เนี่ยโซบิละไรหรอเนาะนี่เอ๊ะเอ๊ะทั้งไง

กำลังว่ารถไถเพื่อมาเอาเข้าอเอาเข้านี่นะจันโต้ลายโต้ลายรเล่นั่งลยโอ้จุดจบจบุดจ ว่ายรถใส่เงี้ยทำเสรมเลยสายลุยนี่โบุ่มเลยบูเลยโอ้ทำยังจังโอ้เห็ดแท้เด็ดนี่เนาะบุ่อีกแล้วบูอีกแล้วบูไปเลยบูเลยบูเลย โอ้บรรลัยครับผู้ชมเอ้ยว oh ่ายรถว่ายรถคอามันากโอ้โอ้หมดแล้ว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 ครับผู้ชมวู้ววโอ้ฮะรถอันนี้สิบูไปเลยโอ้ Phen mà lơi thật rồi ơi To, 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 to. bỏ, biết ก่อนเหมือนกันวิ่งเฮ้ยอ้ยยืนให้ได้าะ เอเรียบโปรดท่าผูมได้แต่ 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9 0 1 2ได้แต่13เป่าเนาะทางยากยังมาอีกย,งยังอีกเที่ยวนึงอีกาไมเปลี่ยนหัก่ทาผูมเนาะเวลาเสือกม,มนันบ่หัดเขาก็เอาไม้มาน,น,นี่เทคนิคเฉพาะตเนาะเทคนิคเฉพาะโต อ,นนอันนี้มันอยู่ประเทศลาวเด้อสนบทประเทศลาวบ้านนอกเนาะเพราะว่าการเข้าถึงนทางยังยากเนาะสายรถไทยรถไทยยังข้อห้องนี่จ้ะรถไทยเล่นตามรถไทยเล่นตามรถไทยก็ต้องมอกแต่งเนาะเอาเอาตีนมาอยู่ทางหลังสุดให้น้ำหนักมันขึ้นหน้าอยู่ทางหน้าบืนเนาะน้ำหนับลายเผื่อบืน าไา้บอกเซ็กเซ็กบนก่อนเนาะก่อนอกนอกเนาะเรียบร้อยทันนั่นจะจังนี่บอกบ่กบ่หันนะพี่เ,อ,อ,เอ,อ,พอพ่อกโอเคหันได้แรงมันจ้ะหันเพื่อปั๊บให้มันสูงขึ้นด้วยให้บ่ให้มันตำขาเนาะไปสตาร์ทบัง tham bùn xôm, thang nhát lại, Thang tham nhát lại tham bùn xôm, thang nhạc รว้ยที่นอกอยู่บ้านนอกต้อ,ตองทำงานหางเงินโดยการตัดตา,า้างคนเข้าแบบนี้ละ่ะเนาะปึนน่งทางขึ้น,นโอ้ยยากหลายทางขึ้นนี่นะโอ้โอ้โอโอ้องใส่เหล็กสองเด้อทำเป็น้มด้วย ขึ้นบ่อขึ้นบ่ขึ้นบ่อขึ้นบ่ขึ้นบ่อขึ้นบ่สบายมากเลยสบายมากเลยอขึ้นบ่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 ้นบ่อ้นบ่อขึ้นบ่อขึอขึ้นบ่นบ่ con trộm như thằng làng nhám kha làm sao mới ô sờ đi luôn bài đi luôn <cười> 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 bom đột đi <cười> <cười> Săn heng, săn heng สันแหงเลยติึงนึ่งเลยอาจารย์โอ้โอ้สันแหงสันแหงสันแหงขนาดเลยโอ้โหโอ้โโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้โโ้โโอห้องางหลังเนาะ ไ,ไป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 ชันชันชันแม่ยังมาเซิ้์งเลยอย่างนึเงอนเ้าไปายเลยโอ้น่ายเลยตมโอ้โลงก่อนย,ยัดยัดยัดปีนรันธุ์ม giật pin, sắn đấy sắn, Tái tảnh làm rơm ơi <laughs> Good luck. So ich ้วนึ่จานกดเข้าปดเข้าปะดเข้าปะจ้างปะจ้างปะเบียกวดหนึ่งไปออมาฮอดมาแล้วมัน เราทำสมหอดเมือนหนักกายเปิดขึ้นหมดแล้วอาทำบสมหอดทางยางเลยวันนี้ใช้เวลาประมาณ30นาที ไปท,ทำส้มเนาะตอนนี้เบิง้งรถลงคูเนาะโอ้คูซูนาร่างกา,งา,งากันอะไเงี้โอ้พี่สาวพี่สาวเดกสาว

เราลวกค่เาเข้าแต่ว่ากลางค่ะเรียบร้อยฮอนเฮือนทำส้มยังอีกเที่ยงสองัน นลอกบอลสลิงขาดเลยเยเอาขาดนะ,ะจบคลิปเลยถือว่าคลิปนี้เราเป็นคนเขาให้พี่เอกพลใส่รถเที่ยวทีหนึ่งมาฮอนเฮือนแล้วพี่น้องขอจบไปสักนี้ะ